สายหลุดไปครับสายหลุดไป พอดีสายหลุดไปฮะ เดินอยู่มีคนมา ทัก แจ็คเข้ามาทันป่ะเนี่ย แล้วตอนนี้เราต้องอยู่ในที่แจ้ง ตอนนี้ต้องอยู่ในที่แจ้งครับอยู่ในที่ลับไม่ได้ครับ
คุณหมอตัวจริงหล่อกันในโทรทัศน์เลย
โอ้กราบขอบพระคุณครับ
เพราะว่าเวลาเราออกโทรทัศน์มันเดินเนาะ
ครับโซเมื่อพอดีผมหลายอดนอนมา3 วันนะครับ
โอ้นี่
ไป อเมริกา1 วันอยู่บนเรืออีกวันหนึ่งเรื่องวันรุ่งขึ้นก็กลับครับผม
ผมไม่ธุรกิจกับ partner อยู่ที่ ชิคาโกเขาอยู่วิสคอนซินผมยังไม่เคยไปเลยคุณหมอใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เบื่อเครื่องบิน24 ชั่วโมงไม่ไหวอ่ะ
ใช่แต่ผมต้องทนนะฮะ
โอ้คุณหมอสุดยอดเลย
ครับจะมีเรื่องอื่นๆอีกครับไม่เป็นไรครับเรา ต้องสู้ครับเพื่อความยุติธรรมเพื่อไม่งั้นระบบประเทศเรา มันจะล่มสลาย
นี่แหละผมนี่ คุณหมอเพิ่งไปรับมากลับมาเที่ยงคืนใช่ไหมใส่เสื้อแตงโม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ FC ตัวจริงไหม
ขอบพระคุณครับ แต่อันนี้ไม่ได้เห็นหน้าท่านนะแต่มีแต่เสียงไม่เป็นไรนะผมกำลังไลฟ์อยู่
อ๋อไม่ซีเรียสผมไงก็ได้ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราไม่มีอะไรใช่ไหมอ๋อ
ครับ ครับไม่ได้มีเราไม่ได้มีแผลเราไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่แล้ว
แต่ ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่หน้าไม่เห็นพอดีผมนะ
อ๋อคุณหมอกำลังไลฟ์เรื่องอะไรอยู่ฮะ
ก็พูดถึงเรื่องนี้ครับพูดถึงเรื่องโทรศัพท์ครับ พูดถึงเรื่องโทรศัพท์
อันนี้ผมถามสั้นๆนะคุณหมอแบบรวบรัดเลย
ครับ ครับ
คดีนี้มีแน่นอนเรื่องงานแน่นอน
เรื่องอะไรนะฮะ
คดีเนี้ย
ฆาตกรรม
ดูครับ
ไม่เป็นไรคือเอางี้ดีกว่า
บังเอิญนะพอดีผมก็มอง
ห้าคนอ่ะอาจจะไม่ได้ทำอ่ะแต่ปกปิดไงไม่ยอมบอกว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แต่ตรงนี้นี่
ก็ต้องไม่รู้แหละ
ถึงสวคนนั้นไหมแบบไอ้อย่างท็อป
อ๋อ
ผมว่าผมเดานะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอยากติดคุกแทนก็ไม่ได้มันไม่ได้มีแค่5 คนหรอกเดี๋ยวก็จะมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่มีอะไรเยอะ ถ้ามีคนรักเขาถึงขนาดยอมติดคุกแทนอันนี้ก็เขาก็ไม่ถึงนะ แต่ถ้า มันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่ง
แต่น่าเกลียดมาก ผมเห็นรูปด้วยนะว่ามันน่าเกลียด
ครับ
มัน
ใช่คืออะไรกันขนาดเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาบอกเขาว่าเขาไม่ได้เข้า นะแล้วจะมาให้
และที่สำคัญไปใส่ร้ายข้างบนเบื้องบนอะไรเบื้องบนด้วยน่าเกลียดมากแล้วก็
ตกเรือให้ได้ ใช่ใช่ใช่เบื้องบนก็ไม่รู้เรื่อง
คุณเอาอย่างเงี้ยผมพูดตรงๆนะแค่ระดับสวหรือไงไม่รู้ใหญ่กว่านั้นนะ
ครับ
ผมถามแค่สนามสอบมีใหญ่กว่านี้ไหม
มันเป็น คือไงมันเป็นพวกกันอ่ะ
อ่า
มันคล้ายๆว่าพอถึงเวลามันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีพวกพนันอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องพวกพนันเนี่ยเป็นจริงเงินเขาก็ต้องถึงทุกกลุ่ม มันก็ต้องช่วยกันกลุ่มนี้ก็ต้องช่วยกันกลุ่มนี้ช่วยกันในตอนแรก
โอ้กลายเป็น
เราก็ไม่รู้กลุ่มไหน เขาก็ต้องช่วยกันแต่ในที่สุดแล้วเดี๋ยวที่สุด ผมถือว่า โอ้สวัสดีครับผมมีเด็กอะไรขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับ
ดีแล้วนะตอนนี้
ขอบพระคุณมากครับได้ยินเสียง
คุณหมอต้องอยู่ที่แจ้งนะ
แต่ ไม่เห็นหน้าครับไม่เห็นหน้าผมคนเดียวมีแต่เสียงเข้ามาไม่เป็นไรครับกราบขอบพระคุณนะทุกคนนะครับ
ได้เอาไม่รบกวนแล้วคุณหมอเดี๋ยวจะทักอะไรเข้าไป
ขอบพระคุณครับ ครับครับเราไม่ยอมฮะมันเป็นเรื่องของ ความยุติธรรมของประเทศมันจะถ้าอย่างนี้แล้วมันล่มสลายหมดถ้าเราปล่อยให้พวก คนที่ทำนะ
ได้
คุณมาเล่นกันแบบนี้เฮ้ยจะมา
เอาคุณมีเงินแล้วคุณทำอะไรไม่ได้
ทำคุณแล้วคนจนล่ะ คุณบอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอตรวจยาไม่ยอมตรวจ ทีประชาชนคนอื่นแม่งคุณยัดข้อหาเขาได้ แต่ทำไมคนมีตังค์คุณไปเกรงใจเขาทำไม
ได้ ผมนักธุรกิจนะโอ้ ทำอะไรนะโอ้ย ถูกต้องทุกอย่างนี่โคตรน่าแท้เลย จะโอนเงินแบงก์ก็ตรวจอะไรก็ตรวจไอ้นี่ก็ตรวจทำอะไรก็ตรวจไอ้ทีพวกนี้มันอยู่นะแบบโอ้โห
เฮ้ย เออ
เว็บพนันนี่ตอนนี้มันเยอะมากเลยคุณหมอ
ใช่แล้วพอ เฮ้ยพอตำรวจเขาอ่ะเขา LGBT เขาจะหอมกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันเรื่องเครื่องแบบ แต่คุณแต่งเครื่องแบบคุณไปถ่ายรูปกับคนชั่วอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณ
เนี่ยที่คุณหมอพูด
มันไม่ทำให้เครื่องแบบคุณแปดเปื้อนเหรอ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันโยง
โยงครับแต่ว่าโอเคคนที่เป็น จ่ายมือใหญ่เขาก็ไปพักผ่อนในเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปละแต่ลูกน้องอะไรเขาก็มีอยู่แต่เขาก็เริ่มนั่น คือมันมีหลายเว็บมาแต่คนนั้นนะเขาเป็นคนคอยเคลียร์หมดก็นั่นน่ะก็ที่มีรุ่นสังฆราชบิณฑบาตคนหนึ่ง ต้องมา ออกลาออกอะไรไปประมาณนี้ก็เพราะไปพัวพันเนี่ยที่เราได้ข่าวไงไปกิน ไวน์กันพาตู้ห่าวไปด้วยอะไรด้วย
โอ้โห คนร้ายมันเชื่อมกันหมดเลยนะ
จ้า รุ่นสังฆราชบิณฑบาตก็ไปเช็คดูมีใครบ้างอยู่ในรุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นสังฆราชบิณฑบาตเขาก็ต่อมาอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นพี่เขารุ่นพี่รุ่นน้องทีมก็ช่วยกันอะไรกันอาจจะไม่ได้ทำผิดหรอกเนาะแต่ปกป้องคนผิดไง
อ่า
เพราะว่าความเป็นพวก
บิดเบือนอ่ะบิดเบือนหมดเลย
เป็นพวกกันเห็นกันช่วยกันอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้กับอากาธาคริสตี้ด้วย หนักด้วยเนี่ยเขียนเป็น story ได้เลยอ่ะ
คือระบบเนี้ยมันไม่ได้ฮะแล้วเราจะมาให้เราเชื่อว่าเฮ้ยฉี่ท้ายเรือตกโดนใบพัด
ผมเห็น
อันนี้
3 ปีแล้วผมเห็นก็มันก็แปลก
มันก็ไม่คือถ้า แมนแมนไปแล้วพูดตรงๆอ่ะอย่างกรณีปื๊ดเนี่ยผมยังโอเคนะมีการโดนยิงแต่ว่าคนชื่อปื๊ดหนีไปโอเค อ่ะคือไม่ให้คุณไปเล่นกัน
ตอนนี้ปืนใช่ไหมฮะ
อันนั้นยังโอเคเรารู้ว่าเขา
ที่อะไรนะอะไรเป็นที่อะไร ผม
อ๋อทัน
เพราะว่าทันแล้วว่า
แต่อันนั้นโอเคเขาก็ยังไม่บิด มันก็เป็นการยิง ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นล้มแล้ว ปืนกระหล่นไอ้อย่างนั้นโอเคคือถ้าคุณบิดจากฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุนี้เรารับไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณบิดจากฆาตกรรมเป็นคนอื่นทำแทนแล้วคุณยอมกันคุณยอมติดคุกแทน แล้วคุณไปเคลียร์กับ ลูก อะไรตัว เมียผู้เสียชีวิตญาติผู้เสียชีวิตก็โอเค คุณยอมเอง นั่นเองอะไรก็ได้แต่เนี้ยคุณจะมาบิดหมดทั้งระบบเนี่ย เฮ้ยเรายอมไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม
งั้นสู้ๆแล้วกัน
คือ
เอาใจช่วย
ผมแบบมาถึงขั้นนี้แล้วผม
โทษนะคุณหมอไม่ต้องมีพวก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเลยเหรอ
อะไรนะ
คุณหมอไม่มีการเลย
มี
ต้องมีนะ
พระสยามเทวาธิราช
อุ้ย แต่คุณหมอเป็นตำรวจเป็นทหารนี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
คือ คุณจะปล่อยให้ ผมยอมไม่ได้
เข้าใจครับ
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวขอไลฟ์หยุดไลฟ์วันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมแบบว่าผม คือผมตัวผมเองอ่ะผมก็มี รุ่นมีอะไรเรียนวทบก็มีรุ่นเหมือนกันก็ไปเช็คดูว่ารุ่น59นี่ใครอยู่ถึงยังไงอ่ะผมก็ไม่เคย กวนเพื่อนนะแต่ผมคิดว่าถ้าผมเป็นอะไรไปเพื่อนผมก็คง ไม่ยอมอ่ะใช่ไหม ทหารคนอื่นๆที่เขารักความยุติธรรมเขาก็มีเยอะนี่เขาก็หลังมงหลังไมค์แบบไอ้นั่นผมนะเพื่อนผมอื่นก็ไม่กลัวแต่ว่ามันไม่ได้แล้วมาถึงจุดนี้ทำไมอ่ะ ประเทศผมอ่ะ ต้องกลัวมันด้วยเหรอ
แต่ที่คนอยากรู้
มีเยอะฮะ
มีเยอะแต่เขาไม่
ไม่กลัวแล้วตอนนี้ มันจะมาจะดาว M78 มันจะมาจากที่ไหนที่ไหนมันจะมีพลังอะไรก็ให้มันรู้ไป
สู้แล้วกัน
ครับกราบ
ขอบคุณมากครับเอาใจช่วย
ผมพ่อก่อนครับสวัสดี